วันนี้นะครับได้คำถามจากเพื่อนสมาชิก เรื่องโปรแกรม Corellaser กล่องเครื่องมือหายไป แล้วมีวิธีที่จะสั่งงาน การตัดการแกะสลัก พร้อมกับการดึงตัวกล่องเครื่องมือกลับมานั้นได้ไหม ก่อนจะไปดูวิธีการกดติดตามกดหัวใจ กดคอมเมนต์แล้วก็แชร์ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยไป ปกตินะครับ เราจะมีกล่องเครื่องมืออยู่ทางด้านขวาบนตรงนี้นะครับ และถ้าเราอยากทำการแกะสลัก เราก็สามารถกดตัว engraving ตัวนี้นะครับ เราก็จะมีกล่องเครื่องมือที่เราสามารถมาสั่งการแกะสลักได้นะครับ การยกย้ายอะไรตรงนี้ ยกย้ายได้หมดนะครับเราจะยกย้ายด้วยแมนนวลนะครับ เราก็ใส่ตัวเลขแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเอาก็กด start ได้เลยนะครับ หรือเป็นการตัดนะครับ เราก็สามารถสั่งตัดเป็นการ cutting นะครับ ยกย้ายอะไรได้หมดนะครับ แล้วก็ตั้ง speed ตั้งอะไรนะครับเอามีกรอบไม่มีกรอบก็กำหนดได้เลยก็สั่งสตาร์ทได้เลย แต่ถ้ากรณีนะครับ กรณีที่กล่องเครื่องมือตัวนี้หายไป แล้วเราจะสั่งงานกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัวที่ด้านล่างนี้นะครับ มันจะมีตัวเครื่องมือนี้อยู่นะครับ ให้คลิกขวานะครับ ถ้าเราต้องการตัดเราก็กด cutting กดถ้าแกะสลักก็ engraving ตัวนี้นะครับ ถ้าเราสั่งตัดนะครับ ก็กดเป็น cutting นะครับ เราก็สามารถสั่งย้ายตัดอะไรได้เหมือนเดิมนะครับ ก็กด start เป็นปกติเหมือนกันนะครับ ถ้าเราต้องการแกะสลัก ถ้ากล่องเครื่องมือด้านบนไม่มีนะครับ ก็มาที่จุดนี้นะครับ คลิกขวา แล้วก็ engraving เหมือนกันนะครับ ก็สั่งตัดได้ แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่อยากให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ อยากให้มันอยู่ตรงหน้าตำแหน่งนี้เหมือนเดิมนะครับ ให้คลิกขวานะครับ แล้วก็ทำการ remove plugin ออกนะครับ remove ไปก่อนเลย แล้วก็ไปที่โปรแกรม Corellaser นะครับทำการเปิดขึ้นมาอีกทีหนึ่งตัวกล่องเครื่องมือก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับอันนี้ก็ลองนำไปใช้ดูเทคนิคดีๆกับตู้เลเซอร์